คำแพงเพื่อแสงอุ่นใจสับสน หากลา หายอีกบ่โดนจะกลับไปหาหน้ามนอย่ามองมนในหัวใจ
อายคือทอดเจ้า เกือนาคือทอดพี่ บ่อยากจากใจ น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจ มาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอสมัย มีเงินทองเมื่อไรจะไปสู่ขอเอวบาง
นั่งเมืองจากฟ้าพี่จะเอา เรียงราย น้ำตาไหลส่วนหัวใจจะอยู่ทาง ยานแต่เจ้านั้นเป็นไป เป็นล้านตา อายเอ่ยสักงามากับป้าอย่าเลิกอาย
อายคือทอดเจ้า เกือนาคือทอดพี่ บ่อยากจากไกล น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจ มาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอสมัย มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวบาง
นั่งเบิ่งจากฟ้าพี่จะเอา เรียงราย น้ำตาไหลส่วนหัวใจจะอยู่ทาง อยากแต่เจ้านั้นเป็นไป เป็นล้านตา อายเอ่ยสังกา มากับฟ้าอย่าลืมอาย
เวลานี้องค์อินเจ้าทึ่งสวรรค์สิตัดสั่งองค์เอ๋ยองค์ผู้เทพลงสู่พื้นเวลานี้สิสั่งการซะแล้ว
และขอวันทาแฟนทุกกรรมที่มานั่งฟังเสียง ฟังสำเนียงลำเพลิน สาวน้อยเพชรบ้านแพ้พัฒนาบ่มีอย่าง ศิลปินกระลายล้นหมอกันจนแน่นอัง อาศัยแฟนเป็นพลังคอยส่งเสริมเด้อหมู่เจ้า ให้ไปหน้า แม่นบ่ถอยคอยแรงเชียร์โอ้ ยโอ้ยนี่นา องค์อินทาคือนามข้า และอีกมากมายเทวา และนางฟ้าต่างพากันสถิตอยู่ มามือนี้ มีหลายองค์ยังบ่หู เมิดบุญแล้วอยู่สวรรค์
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ขอวันท่าองค์อินเจ้ามีเรื่องหยังสิบอกกา เอิ้นเทวดานางฟ้ามามือนี้เกิดเหตุแท้เป็นเรื่องใดน้อท่านองค์อิน เกิดเหตุอีหยังบนสวรรค์ของเฮาล่ะท่านองค์อิน
<laughs> ที่พ่อเอิ้นพวกเจ้ามามือนี้ มันในเรื่องต้องบอกกล่าว ตอนนี้ หลายองค์ ได้เมิดบุญอยู่สวรรค์นำพอแล้ว ต้องลงไปเกิดที่เมืองมนุษย์โลกเท่านั้น
ลงไป
พ่อองค์อินเอ้ย เสียพวกลูกๆลงไปเกิดยังเมืองมนุษย์มันแมนบ่ เบิ่งติล่ะ เมืองมนุษย์นี่สุดแสนสิวุ่นวาย
อืม
จักโรคภัยไข้เจ็บกะหลาย ตอนนี้นะโรคภัยมันขึ้นมาฮอดเมืองสวรรค์ของพ่อได้ผู้ข้า
ได้ข่าวว่าท่านเป็นจังไหนเนี่ยล่ะ
ไข้หวัดใหญ่แล้วขึ้นมาแล้ว
รักษาสุขภาพตัว
บ่ไปบ่ได้บ่พระองค์
บ่ได้ดอกลูกเอ้ย มันเป็นเวรเป็นกรรมของพวกเจ้า ตอนนี้นางปทุมมาและนางอัคคีได้ทำพิธีขอลูกกับพ่อ พวกเจ้าสี่องค์ พ่อขอสั่งให้ลงไปเกิดกับนางปทุมมา อย่าไปเกิดกับนางอัคคีเป็นเด็ดขาด
เป็นอย่างขึ้นไปเกิดกับนางอัคคีบ่ได้หรอพระองค์
<laughs> เพราะว่านางอัคคีเป็นคนใจร้ายใจบ่ดีนะลูกเอ้ย
แล้วหม่อมฉันล่ะเพคะพระองค์สิได้ลงไปเกิดอยู่บ่เพคะ
เทพธิดาบอมและเทพธิดาแบมพ่อขอให้สั่งให้พวกเจ้าไปเกิดอยู่สระบุรี ส่วนเทพธิดาปอก ปอก ให้ไปรับไส้ไออำนวยเด้อ <laughs> ลพบุรีอย่างเดียวเด้
ไปอีกแล้วลพบุรีมันมีอย่างอยู่ลพบุรีพระองค์
หน้ามึงมันคือลิง เอาละพ่อขอให้พวกเจ้าโชคดีทุกองค์กันแล้วกัน ส่วนพ่อนี่สิเดินทางไปย่างตลาดกาฬสินธุ์ก่อนเด้อ
มีรถไปอยู่พระองค์
อาศัยเขาก่อนช่วงนี้
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง กับอีกหนึ่งเพลงผูกไว้ด้วยความรักความเมตตาของแฟนๆพี่น้องชาวชัยภูมิ จากพระเอกหนุ่มต้นวิมลชัย
รินเรือรินน้ำ วิวงามงามเมื่อยามรักหวาน วันนี้ที่แกงเลิงจานทรมานหัวใจแท้น้อ นัดอายมาคอยแต่น้องก็ควงเขามาเพื่อก่อนสวีทกันหวานมันมีอ้อ ก็แค่บ่นอ สายตา คนมอง ละบ่ สงสารแน่บ่ น้อง สายตาอ้ายที่เลี้ยวมอง ยามเห็นน้อง นั่นควง สาย ละเบิ่งวิวแกงบัวสดใส เจ็บในอกข้างซ้าย เห็นแฟนอายเลียดไหลเข้า และเจอจังจา เห็นเขานั้นกอดเจ้าอายกอดเขา น้ำตาไหล ละแกงเลิงจางสังหารใจ เจ้าเปลี่ยนไป น้ำเขา จอย อารมณ์เกินพ่อน้ำกันเด้อ ลมบอยวอยแดดอ่อนก่อนตะวันตกดิน เราเคยกินดินเนอร์ด้วยกันสองคน แต่วันนี้รักพี่มีเขามาปนน้ำตาหล่นคนแก่งเห็นเขากอดกัน